เรียกแบบดิสนีย์นะคะ ลูกอมมินนี่ ลูกอมมิกกี้ ลูกอมโดนัลดั๊ก ลูกอมสติช สวัสดีค่ะ เฟิร์นค่ะ วันนี้นะคะเฟิร์นจะมารีวิว นี่ค่ะ ลูกอมดิสนีย์ภาค2นะคะ แต่เฟิร์นก็ไม่แน่ใจนะคะว่าอันไหนเฟิร์นกินไปแล้วบ้าง เพราะว่าเฟิร์นก็จำไม่ค่อยได้นะคะ ก็เอาอันที่เฟิร์นไม่ค่อยคุ้นมานะคะ นี่ เป็นลูกอมดิสนีย์นะคะ ก็จะมี4รสค่ะ นี่เป็นรสโซดา รสโคลา สตรอเบอรี่ กับลูกพีชค่ะ สตรอเบอรี่ข้างหนึ่งลูกพีชข้างหนึ่ง แล้วก็ องุ่นสีม่วงกับองุ่นสีเขียวค่ะ สองข้าง หรือว่าเรียกแบบดิสนีย์นะคะ ลูกอมมินนี่ ลูกอมมิกกี้ ลูกอมโดนัลดั๊ก ลูกอมสติช นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยค่ะ เริ่มจากรสแรกค่ะ รสสติชค่ะ หรือรสองุ่นนั่นเองนะคะ องุ่นสองสี ข้างในลูกอมตัวลูกอมนี้มันก็จะเป็นรูปมิกกี้นะคะ หัวมิกกี้ น่ารักมากเลย นี่นะคะ ข้างในรสองุ่นเขียวกับองุ่นม่วงนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ มันจะมีข้างล่างนะคะ มันจะเป็นสีม่วง ข้างบนนี้จะออกเป็นสีเขียวๆอ่อนๆนะคะ ต่อไป รสสตรอเบอรี่กับพีชแล้วกันค่ะ หอม นี่นะคะ รสลูกพีชกับรสสตรอเบอรี่ค่ะ 2รสนะคะ 2 in 1 ค่ะ รสโคลา หรือรสมิกกี้เมาส์ นี่นะคะ รสโคลาก็จะเป็นแบบนี้ น่ากินมากเลย ซีกหนึ่งนะคะ จะเป็นเหมือนตัวโคลา อีกซีกหนึ่งเหมือนเป็นฟองนะคะ ที่มันแบบฟูๆขึ้นมาใช่ไหม น่ากินดีค่ะ ต่อไปรสโซดาค่ะ หรือรสโดนัลดั๊กนะคะ อันนี้เฟิร์นอยากกินสุดเลยค่ะ รสนี้ นี่นะคะโซดาน่ากินสุดเลยค่ะ <laughs> หรือว่าความชอบส่วนตัวคะเนี่ย คือตัวโซดานะคะจะเป็นฟ้าใสๆนะคะ แล้วตรงขาวๆนี่ก็จะเป็นแบบเหมือนรสโคลานะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่า เริ่มจากรสองุ่นม่วงองุ่นเขียวกันดีกว่าค่ะ ชิมเลยนะคะ มันคือองุ่นเลยค่ะ กลิ่นองุ่นแบบตีเข้ามาเลยค่ะ แต่ก็แยกไม่ออกนะคะ อันไหนองุ่นม่วงอันไหนองุ่นเขียว แต่มันก็องุ่นดีนะคะ สำหรับคนที่ชอบองุ่นนี้ อร่อยเลยค่ะ ต่อไป รสสตรอเบอรี่พีชค่ะ น่ากิน มันเป็นแบบสตรอเบอรี่ผสมพีชอะค่ะ มันก็หอมดีนะคะ สตรอเบอรี่มันก็หอมอยู่แล้ว พีชก็หอมอีก มันก็เลย หอมอะค่ะ รสนี้ก็อร่อยค่ะ หอมดีค่ะรสนี้ ต่อไปรสโคลาค่ะ เหมือนตัวสีน้ำตาลจะเป็นกลิ่นโคลานะคะ อร่อยค่ะ ก็โคลาค่ะ ต่อไปโซดา โซดานี้เป็นกลิ่นหอมๆเหมือนกลิ่นผลไม้อะค่ะ เหมือนน้ำผลไม้ ก็อร่อยดีนะคะ เฟิร์นว่าเฟิร์นชอบรสโคลาที่สุดนะคะ อร่อยดีค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันให้เฟิร์นเยอะๆด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ